สวัสดีครับผมชื่อไนท์นะครับเป็นพนักงานอยู่ประจำร้านกาแฟ Power Blind The Coffee Shop นะครับเป็นร้านกาแฟของผู้พิการทางด้านการมองเห็นครับ สำหรับผลกระทบในช่วงเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดนี่ก็คือทางร้านได้รับผลกระทบก็คือว่าจากที่เมื่อก่อนหน้าที่จะมีเชื้อไวรัสแพร่ระบาดเนี่ยครับก็คือยังจะมีลูกค้านะครับหมุนเวียนเข้ามาใช้บริการนะครับที่ร้านกาแฟ Power Blind นะครับจะมีลูกค้ามานั่งทำงานมานั่งเล่นนะครับแต่พอหลังจากที่ ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยครับก็ลูกค้าก็ลดน้อยลงครับผม จากเมื่อก่อนนะครับที่มีผู้ใจบุญนะครับมาร่วมบริจาคนะครับเป็นสิ่งของนะครับเครื่องใช้กับน้องๆครับก็มีจำนวนลดน้อยลงจากเมื่อก่อนนะครับจากที่มีแขกนะครับมา เลี้ยงอาหารน้องเมื่อก่อนนี้เยอะมากครับแต่ตอนนี้ก็คือยังมีอยู่บ้างแต่ก็คือไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนนะครับผมส่วนร้านกาแฟก็ยังพอขายได้นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้บริการนะครับผ่านแอป Food Panda นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมนะครับอุดหนุนกาแฟนะครับที่ร้านกาแฟ Power Blind The Coffee Shop นะครับร้านจะอยู่ ภายในมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาลำปางนะครับในส่วนของร้านกาแฟก็จะมีจัดจำหน่ายกาแฟแล้วก็ของที่ระลึกเป็นงานผลิตภัณฑ์ฝีมือของผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหวแล้วก็ผู้พิการทางด้านสายตาครับสามารถแวะเข้ามาอุดหนุนแวะเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าของผู้พิการได้ครับ
ผลผลิตนี้มาจากไหนครับผม
มาจากสวนผักข้างหลังโรงเรียนครับผม เป็นกลุ่มของ ทางฝึกอาชีพครับผม ได้เรียนรู้ครับ กับการปลูกผักครับ
ครับ แล้วมีอะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
มีต้นอ่อนทานตะวันราคา 20 บาท แล้วก็ เป็นขึ้นช่าย 20 บาทครับ แล้วก็ไข่เค็มนี้จะ ขาย แพ็คละ 35 บาท 3 แพ็ค100ครับผม แล้วก็จะมี ต้นไม้ครับผม ต้นไม้นี่ก็จะมี ต้นบอนครับผม ต้นบอนนี้จะเป็นกระถางใหญ่ๆนี่เลยครับ กระถาง 100 บาทครับผม
ก็ผักนี่ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆทุกวันค่ะ อยู่ที่ร้าน Power Buy Shop ค่ะหน้าร้าน Power Buy ก็ ร้านเราก็ ขายตั้งแต่ ประมาณ 9 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงค่ะ